สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Grimace นะครับอันนี้จะเป็นเกมแบบ เอาชีวิตรอดจากเจอ Grimace นะครับให้ search คำนี้ก็ได้นะครับนี่
แล้วเราหาทางออกนะทุกคน เราต้องไปหาแบบ
ใช่
พวก Grimace Shake ตามแต่ละห้องด้วยการที่ใช้กุญแจปลดล็อกประตูนะทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็จะได้ออกจากเขาวงกตนี้มันมี 12 อันนับโอ้โหเยอะนะน่ะ
อันนี้เป็นแผนที่นะ Grimace นี้จริงๆมันเป็นตัวของทางบริษัท MC ก็ย่อมาจาก McDonald's ใช่ไหม แต่ว่ามันแบบคล้ายๆ
ครับ
Dialogue Horror ทุกคนเลยเอามาทำใน
ใช่ครับ
TikTok ให้มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ว่ามันน่ากลัวนะทุกคน
อู้ PFC พวกเราหลอนกว่า Grimace อีกอะ
แต่ทุกคนก็อย่าไปเชื่อมากนะทุกคน
PFC พวกเราหลอนกว่า Grimace อีกอะ
เดี๋ยวจะเครียดเอา
เราสามารถหมุนได้360องศา มือเราอะ
ใช่มือ
หลอนมากอะ กระดูกหักไหมนะพวก
โอเคต้องหา Grimace Shake 12 อันนะทุกคน จะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้
ได้แล้วก็ไฟ color key <laughs> เป็นสีแดงชมพูเขียวฟ้าโอ้
น้ำเงิน น้ำเงินพี่โมเส
spawn
แนะนำให้ออกทางขวาดีกว่าเมื่อกี้มันข้ามไปก่อนนะ
Grimace โอ้นั่นไงโอ้ยบวมอ้วนมากเลยอะ Grimace
เอาออกมาทางขวาพี่โมเสทางขวาทางขวา
โอเค อ้วนมากอะ
เราอยู่ นี่นี่เลี้ยวขวาก็ต้องขวาเรื่อยๆทุกคน อ๋อนี่ประตูน้ำเงินนะทุกคนช่วยจำด้วย
โอเค
เขียวอยู่ใกล้กับน้ำเงินนะ นี่ไง Grimace Shake ได้แล้วหนึ่งอัน
อันแรกหน้าตาอย่างนี้นะ
โอ้มันเมื่อกี้มันเจอแล้วนี่นะ
ฮึบ
ห้องนี้เข้าได้ไหมพี่โมเสที่มันมีไม้กั้นอ่ะ
บินปื้น งั้นขอดูหน่อย
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
รหัส
รหัส
แล้วก็ อะไรอ่ะคุณเอานั่นคืออะไร
นั่นดิ อันนี้สีแดงพี่โมเส
กุญแจดำ กุญแจดำ
พี่โมเสมานี่สิ ตรงนี้เจอ Grimace อีกอันหนึ่งด้วย แล้วก็เจอแผนที่มาด้วย
จริงเหรอเนี่ยนี่โอ้โห Happy Birthday
ลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลย
แผนที่เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่เราลงมาก่อนแล้วเราให้หิวอาหารสักพักหนึ่ง
อยู่ตรงแดงเนาะ
ลงเลยพี่โมเสอุ้ย
โอ้มาแล้ว
กุญแจสีแดงไม่อยู่ที่นี่ มันจะไปอยู่ที่ location อื่นนะคะ ก็คือจุดที่อื่น
ใช่
งั้นเราก็มาทางนี้ดีกว่า ไม่ต้องกลัว Grimace ทุกคน มันต้มเตี้ยมันวิ่งช้าเกินไป มันจับเราไม่ได้
จริงอ้วนกวน
เอ้ย นี่มันทางออกนี่นะ
ไหน โอ้จริง
นี่นี่นี่มาทางนี้ดีกว่า ไม่เจอแล้วใช่ไหม เฮ้ย
ซีเกอร์มิสมา
เข้าห้องนี้ห้องนี้ อู้นั่นแหละทัน
safe zone Grimace มันตัวใหญ่มันก็เลยเข้าไม่ได้ ยู
นี่พี่โมเสมีห้องสี ม่วงตัวนี้ด้วย ไม่มีเกิร์มิสเต็มเลย มันคืออะไรกันนะ
จริง
สองงงแล้วก็ตกใจ แต่ตรงกลางจะเป็น22ใช่ไหม ที่เราไปเจอเมื่อกี้เป็นรหัสอ่ะ มันน่าจะเชื่อมกับนี้นะทุกคน อีกตัวนึงเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน
เฮมซี่มาแล้ว เดี๋ยวทางตัน
มันน่าจะเป็น
มาแล้ว
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเลยพี่โมเซ่วิ่งออกห้องนี้
เฮ้บ
เจอกุญแจเขียวแล้ว
คุยมาขอบคุณ เฮ้ย เกอร์มิส
เจอเกิร์มิเช็คด้วยโอเค
เกอร์มิสเช
เดี๋ยวให้มันไปก่อนมัน
เมื่อกี้ไกลมาก ตอนนี้เราต้องการแดงกับเขียว
ประตูเขียวอยู่ใกล้กับสีน้ำเงินใช่ไหมพี่โมเซ่
ใช่
งั้นเราก็ต้องไปตรง แถวจุดเกิดอะโอเคเข้ามา
ใช่ ไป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  โอ้ my god เฮ้ย ตรงนี้
โอ้กุญแจแดง เจอเกิร์มิเช็คด้วย
โอ้หยิบไม่ได้ โอเค
โอเค ไป แดงนี่อยู่ข้างบนเนาะ อันนี้จาก
เสียงอะไรตึงตึง
ทางซ้ายเนาะอันนี้จากทางซ้ายเราก็ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเรื่อยๆเนาะ
อะ ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เลี้ยวนี่
แล้วก็เลี้ยวขวาต่อ
เลี้ยวนี่ แล้วก็เลี้ยวนี่นะทุกคน
เฮ้ยเลี้ยวตรงนั้น เลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้น้ำเงินน้ำเงิน ถ้าใครเจอน้ำเงินก็เลี้ยวมาทางนี้นะ
อะ
นี่เข้ามาละเจอเกิร์มิเช็ค
อ๋อพี่เอ็มซีเข้ามาได้ แล้วก็กุญแจเหลือง
แล้วก็เจอกุญแจเหลืองทุกคน ไม่รู้อยู่ไหนนะแต่เราไปเอากุญแจแดงกันก่อนมาพี่โมเซ่
นี่แนว
น่าจะอยู่ข้างบน
แดง
นี่ไง อยู่ใกล้กันมาก เกมนี้เล่นง่ายมากเลยนะคะทุกคน
ใช่
เดินมาตามทางเลยเห็นไหมพี่โมเซ่เนี่ยมันเป็นใบอะเนี่ยมันน่าจะเชื่อมมันนั้นนะ มันน่าจะเป็น 22นี่ไงแดงอยู่นี่เดินผ่านไปทำไมแดงอยู่นี่อุ้ยเจอน้ำเงินลงไปนี่ก็ปลดล็อกได้แล้ว
จริง ประตูแดงเนี่ย
แล้วก็
จริง
เจอเกิร์มิเช็คอันที่6ทุกคนใช่ไหมโอ้พี่โมเซ่ก็6เหมือนกันโอเคโอเค
ใช่
เรามาข้างล่างกันเลยทุกคน ไม่ต้องเดินวกไปตรงนั้นมันเสียเวลานะลงมาข้างล่างเลย อี
ปิดทางเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
หมายถึงว่าเราไม่ต้องมา เฮ้ย เจอเกอร์มิสอะ
อ๋อโอเคพี่โมเซ่มาปลดล็อกก่อน
เกอร์มิเช็ค
เฮ้ยเจอเกิร์มิเช็คอันนึง ไหนพี่โมเซ่
ตามมาตามมา ตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่ ฮึบ หยิบได้แล้ว 8อันแล้ว
นี่อีกอันหนึ่งจริงด้วย 8อันละ อะเด็กแค่4อันเองทุกคน
แล้วคุณแจเหลือง
เหลืองอยู่ไหนเรามาค้นกันทุกคนค้นเอ้ยนี่ชมพูอยู่นี่ แล้วเหลืองอยู่ไหนกันนะ ทำไมมันดังรัวๆเลยอะ
อยู่ใกล้
นั่นสิมันใกล้ขนาดนั้นเหรอนี่ไงประตูทางออกแบบ
แล้ว
อุ้ยมันอยู่ทางนี้โมเซ่
ไม่
โอ้เกือบ
อยากโดนฆ่า เพื่อน
โอเคโอเคเรามาออกมาทางนี้กัน
เพื่อนตาย
มาทางนี้กันพี่โมเซ่ เอ้ยเหลืองอยู่ไหนอะ
มาเสียงติงติง
แอบตรงนี้แป๊บเอ้ยในห้องนี้ดีกว่าพี่โมเซ่กลัวดู
โอ้เสียง โอ้ยทรมานเลย
นี่ไหม
หล่อนเขาเสียงตึ้งตึ้งนี่แหละ
เสียงรัวๆเลยอ๋อเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้เลย
โอ้โหหยุดเธอหยุดเธอโอ้โอ
โอ้มันรัวเลยอะ
้ รัวมาก
เอาพี่โมเซ่ไปไหนอะ
ตรงห้องอะ
มานี่
ห้องนี้มีเจอมิสเกอร์มิเช็ค
เหรอโอเคเสียงมันดังรัวจังเลยผิดปกตินะเนี่ย
ติงติงติง
อุ้ย
โอ้
ลองเข้าห้องนี้เลยพี่โมเซ่อ๋อนี่มันจุดเกิดนี่นะ แต่เดี๋ยวนะเราพอเราเลี้ยวขวาแล้วเราลองเลี้ยวซ้ายดิ โอ้จะเกิดอะไรมันทางเดิมใช่ไหมโอเคงั้นแสดงว่าเราก็ต้อง
มีกุญแจเหลืองไหม หากุญแจเหลืองแป๊บนึงเราต้องไปหากุญแจ
ออกมาจากทางนี้แล้วก็ตรงมา
จริงเหรอ
เดี๋ยวลองดูก่อนพี่โมเซ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายได้ไหม มันทางเดิมนี่น่ะ
จริง
ต้องตรงนี้ไหม อยู่ไหนอ่ะโอ้ยนี่ไงเหลืองทุกคน
ก็แก๊ก
อยู่ใกล้ๆจุดนั้นเลยเอ้ย
เฮ้ยสีชมพู
เราเพิ่งวนเมื่อกี้เราเดินกลับไปทางเดิมได้ไหมพี่โมเซ่ หรือว่าเราจะเดินตรงไปเลย
มันไปเลยก็ได้นะ
ตรงเลยเนาะ
โอเค
ลองดูตรง แล้วก็เลี้ยวซ้ายมันน่าจะเชื่อมกันหมดนะทุกคน ไม่อันนี้จุดเกิดไงแล้วก็ตรงมาตรงนี้จะได้เลี้ยวทางซ้าย เราเลี้ยวตรงนี้ได้ไหมได้ ชมพูอยู่แถวแถวนี้แหละนี่ไงชมพู รีบมาเลยพี่โมเซ่ชมพูนี่นี่เกิร์มีเช็คอันที่11ใช่ไหม
อีกอันหนึ่งตรงไหน
นั่นสิ
จริง
เดี๋ยวนะอีกอันหนึ่ง มันจะอยู่ไหนกันแน่ทุกคน แปลกๆ
นี่ก็ไม่มี
มันอยู่ไหนอ่ะ
ที่ท้องเกลือมีหรือเปล่า
เราต้องวนๆไหมวนๆวนๆไหม เชื่อมาเลยวนๆวนๆอุ้ย
ใกล้ตาย ไม่เป็นไร
พี่โมเซ่ตายเหรอ
ไม่เป็นไรเห็นว่ามันยัง น่าจะใช้ ดูสิ ไม่เป็นไร น้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ดูสิแล้ว
เออพี่โมเซ่ก็ได้อยู่แฮะโอเค
เย่ตอนติดหมึกอะ
พอ Robux ไงล่ะเพื่อนๆนี
ติดห่มึก ไม่ชอบหมึก ไม่กล้าแล้วไม่กล้าตายแล้ว ก็มีอันตรงไหน เกอร์มิสอันสุดท้ายตรงไหน
สิวิ่งหาอยู่ ไม่น่าจะอยู่ข้างบนหรอกมั้งหรือว่าอยู่ข้างบนพี่โมเซ่
จริงเหรอ
ไปกันไหม จากจุดสปอร์เลี้ยวนี่ขึ้นนี่ ก็มาหาเราลองตรงบ้างไหมพี่โมเซ่เรายังไม่เคยตรงเลย
ไม่งั้นไปเลย ใช่
มันไม่มีแฮะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีสิ หรือว่ามันอยู่ห้องข้างล่างห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้สำรวจ
จริงๆอาจจะปุนไปได
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรนี่
้
งั้นเรามาทางนี้กัน
เออ
ลองนี้ไหมนี่ไงอันสุดท้ายอยู่ห้องนี้ไงพี่โมเซ่ที่บอกให้เข้ามาแต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามันยังนั่นอยู่ A door has open อ่ะอู
ใช่ เอา
พี่โมเซ่
ไม่ช่วยด้วย
เปิดประตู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 
โอเค
โอเค
หลบก่อน
โอ้ตรงนี้ปะทางออกนี่ไงทุกคน
ไปกันเลย กุญแจขาว
ทางออกกุญแจขาว
กุญแจดำ
กุญแจสีดำ
อ๋อในห้องนั้นไงที่มันมีสองตกใจงง
กดขวาก่อนไหม คุณรอดได้
คุณรอดได้ you escape you escape me
คุณรอดไปจากฉัน เด็กครับ ยินดีด้วย
โอ้ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วย อะไรนะ แต่เธอยังไม่เป็นอิสระ
คุณยังไม่ถูก อิสระ
เธอยังไม่เป็นอิสระ
แต่คุณยังไม่อิสระ คุณยังไม่เป็นอิสระอะไรเนี่ยซ้ำทำไม Happy Birthday
Happy birthday
เจอมิส
อะไรนี่ อ้าวพี่โมเซ่
กุญแจขาว
อ๋อไม่เป็นไรไว้คลิปหน้าไหมเป็นคลิป2
จริง
โอเคโอเค
เราจะ ทำแล้วก็ค่อยย้อนไปตอนที่เราเสร็จเลยเอาไหม
ไว้คลิปหน้าดีกว่าพี่โมเซ่โอเค
โอเค
บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจมิส Happy birthday เจมิส